นกก็ได้ บรรยากาศฟ้าโปร่งมื้อนี้ ฟ้าใส ฟ้าโปร่งใสท่านผู้ชม ขี้ฟ้าบ่มีเลย ฟ้าโปร่งใส ฟ้าปลอดโปร่งใส นกอะ สิหาจอบ จอบไปก่อน จอบไปก่อน นกตัวนี้สิได้กินเหยื่อบ่ มาลุ้นกันว่าสิได้กินเหยื่อบ่ กินเหยื่อบ่ ได้กินเหยื่อบ่ มากินเหยื่อหม่องปลายแล้ว เหยื่อหม่องปลายแล้ว นั่น ได้แล้ว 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 ได้ปลาตัวนึงแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอ้ เก่งเว้ย จอบจนได้เว้ย จอบจนได้เว้ย หม่องใหม่ ไปหม่องใหม่ ไปหม่องใหม่ น้ำใสๆ เหลียวเห็นตัวปลา ท่านผู้ชมนั่น น้ำใสๆ เหลียวเห็นตัวปลา น้ำใสๆ เหลียวเห็นตัวปลา กระยาขาว จอบกินปลาแล้ว ปลา จอบกินปลา จะได้กินบ่น้อบัดทีนี้ ได้กินบ่น้อ ได้กินบ่น้อย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ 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 นกหลายๆ นก มีกนกอีโก้ นกอีโก้ นกอีโก้ มีกนกอีโก้ท่านผู้ชมนี่ มีกนกอีโก้